เจอเด็กป๋องค่ะ เจอเด็กป๋องค่ะ อัญญา อัญญาคะเด็กป๋องเหรอคะ ไอวาทำอะไร ยังไงล่ะ
เอ๊ะ ฮะ นี่คุณนี่ชื่ออะไรอ่ะ ไหน ไหนโชว์พี่ฟ้าดิเรามีอะไรคะ เฮ้ยเรามีดอกไม้ป่ะ โอ้ทำไมอ่ะ หืม อืม ใช่สวยไหม สวยไหม อัญญา อัญญา ไปไหนคะ ไปไหนคะ พูดก่อนไปไหนคะ โอเค